อ่ะ ต่อไปพร้อมกัน denken
Denken.
Dachte
Dachte.
Dachte
Dachte.
Hat gedacht.
Hat gedacht.
Gedacht.
Ich denke.
Ich denke.
Ich dachte.
Ich dachte.
Dachte.
Ich habe gedacht.
Ich
Ich habe gedacht.
Ich denke nicht.
Denke nicht.
Ich denke nicht.
Ich
Ich denke nicht.
Ich dachte nicht.
Ich dachte nicht.
Dachte nicht.
Habe nicht gedacht.
Ich habe
Habe nicht gedacht.
Habe nicht gedacht.
ดีมากเห็นไหมไอเนี้ยไม่ใช่ท่องแค่อันนี้หัดเอาอย่างอื่นมาท่องบ้างนะ Ich denke, ich denke nicht, ich habe nicht gedacht อันกัน du denkst, du dachtest nicht, du hast nicht gedacht โอเคว่างๆก็ทำอย่างนั้นไปเนาะ present
อาจารย์คะ
ยา
Ich denke nicht กับ ich nicht denke เนี่ย ความหมายมันความหมายไม่เหมือนกันใช่ไหม
ความหมายเหมือนกัน แต่ว่า ich nicht denke falsch ไม่ควรทำถ้าเคยทำก็เลิกทำ
Ich nicht denke คือฉันไม่คิดกับ ich denke nicht คือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ich nicht denke นั่นคือเอา grammar ไทยมาพูดภาษา Deutsch ห้ามทำไม่ทำเพราะมันไม่สามารถที่จะช่วยอะไรได้เลย grammar ไทยนะครับ เลิกทำ
ปกติก็จะทำประจำอะ
เอาเหรอ ขอโทษ นึกว่าถามว่าทำได้ไหม ห้ามทำห้ามทำอันนั้นคือการใช้ sense คนไทยมาพูดภาษาฝรั่งไม่เอาไม่ทำนะครับ
ตัวนี้มันมี preposition เนี่ยที่ใช้คู่กันใช่ไหมคะ
มีครับมีเดี๋ยวจะเจอ เดี๋ยวจะเจอ ข้อแรกก็เจอแล้วน่ะ
เจอเลย
เพื่อนถามว่า
อยากเรียนตัวเนี้ย
An ja.
เพื่อนถามว่า denken มี preposition ที่มากันไหมมีเรียกว่าเป็น verb เป็น package นะครับ package อยู่ตรงนี้So พร้อมๆกัน Am Anfang
Anfang.
Am
denke ich
Denke ich
Denke ich
denke
sehr oft
sehr oft
an meine Heimat in Thailand.
An meine
an meine Heimat
in
in
Thailand.
Thailand.
เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็มาขยาย meine Heimat อย่างที่เราเคยคิดแล้ว เพราะฉะนั้นก้อนนี้คือก้อนเดียวกันนะครับ อีกทีหนึ่งพร้อมๆกันประโยคมันยาว ฟังจังหวะดีๆ แล้วก็พูดตาม Am Anfang denke ich sehr oft an meine Heimat in Thailand. Bitte schön.
Am Anfang
Am Anfang denke ich
Anfang denke ich
sehr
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 oft
oft
oft an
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 meine
meine Heimat
meine Heimat
Heimat in
in Thailand.
in Thailand.
Thailand.
ใช่ไหม
Sehr gut พอใจพอใจก็คือถ้าพวกเราเป็นคู่สนทนาครูครูก็พอใจเข้าใจด้วย จะไม่ถามต่อว่า หาเหอ wie bitte อะไรเงี้ยไม่มีนะครับ ผ่าน Am Anfang แปลว่า at the beginning ตอนเริ่มต้นนี่คือส่วนที่เป็นเวลานะครับ ประธานตำแหน่งที่3สามารถสลับกันได้นะ Sehr oft was bedeutet das sehr oft Ja
อาจารย์คะแล้ว
จำนวนมาก
คือ anfangen กับ beginnen ใช้ต่างกันยังไงคะ
Anfang
Anfangen กับ beginnen มันเป็น verb
อ่าใช่มันแปลว่าเริ่มต้นทั้งคู่
ตัวนี้เป็นคำนาม
ไม่ใช่ค่ะอยากรู้ว่ามันใช้ต่างกันยังไงเพราะว่ามันเป็นว่ามันแปลว่าเริ่มต้นทั้งคู่
ใช้ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเธอจะใช้ beginnen หรือไม่ก็ anfangen อันนั้นมันคือ verb มันจะต้องใช้แทนคำตำแหน่งที่สองของประโยคเนี่ย แต่ถ้าบอกว่า
ลืมถามตั้งแต่
am Anfang มันเป็นส่วนเติมเต็มของประโยค มันเป็นในตอนต้น ในตอนเริ่มต้นนะครับ
งงค่ะ
งงไหม
ไม่งงค่ะแต่ว่าลืมถามตั้งแต่อาจารย์สอน beginnen เพราะว่า
อืม
อาจารย์สอน beginnen ไปแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะถามตัว anfangen ด้วยว่ามันใช้ต่างกันยังไงเวลาเราใช้ในประโยค
ได้ ใช้ตัวนี้ในการจับใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นตัวใหญ่เป็นคำนาม มันไม่ใช่ verb เราต้องแปลยังไงก็ได้ให้มันเป็นส่วนเติมเต็มของประโยค หรือเป็นกรรมตรงอะไรก็ว่าไปที่ไม่ใช่ verb เพราะฉะนั้นกับ Anfang ไม่ได้แปลว่าเริ่มต้นต้องแปลว่า
อย่างนี้อย่างนี้ตัว
ตอนเริ่มต้น
เริ่มที่จะทำปะ
ไม่ใช่ช่วงต้นอ่ะอย่างเช่นเรา
รู้ความหมายค่ะ
ช่วงต้น
อย่างเช่นช่วงที่เราเริ่มต้นสมมติทำอะไร3 ชั่วโมงอ่ะช่วงต้นๆ 1 นาที
ในช่วง
2 นาทีแรกเนี้ย
แรกๆโอเคค่ะช่วงเริ่มต้นแรก
เออ ในช่วงแรกเริ่มในช่วงต้นอ่ะ
ๆอ่าฮะ
ในช่วงต้นอ่ะ ซึ่งตรงข้ามกับ am Ende ในช่วงปลายในช่วงตอนจบเนี่ย am Ende am Anfang ประมาณนั้น ต้องให้เข้าใจว่าเป็นก้อนของเวลาไม่ใช่ verb นะครับ so am Anfang denke ich sehr oft sehr oft แปลว่าอะไร
บ่อยมาก
บ่อยมาก an meine Heimat in Thailand คำนี้ถ้าไม่รู้ก็จอด คำนี้แปลว่าอะไร
บ้านเกิด
โอเค บ้านเกิด hometown โอเค แสดงว่าเขา homesick นะคนนี้เขาบอกว่าตอนเริ่มต้นเนี่ย สมมติมาอยู่เมืองนอกใหม่ am Anfang denke ich sehr oft an meine Heimat in Thailand ใช่
ถึง บ้านเกิด
ประโยคนี้ถ้าเราคิดถึงมากในชีวิตประจำวันเนาะ อารมณ์เราอยู่ที่คำนี้เวลาเราพูดเราก็พูด stress เสียงคำนี้ Am Anfang denke ich sehr oft an meine Heimat in Thailand อย่างนี้เป็นต้น so
อืม ไอล้างจาน
ทีนี้ ใครล้างจานใครล้างจานใช่เสียงดังเข้ามานิดนึง
ขอโทษค่ะขอโทษลืมปิด
ทีนี้ถามว่า
ลูกชายล้างจานขอโทษค่ะ
Am Anfang denke ich sehr oft an meine Heimat in Thailand ทีนี้ครูถามตัวนี้ ก้อนทั้งก้อนนี้เลยนะ
An meiner Heimat in Thailand ก็คือโว
ก้อนนี้ weg นะก้อนนี้หายไปก้อนนี้หายไปเราจะถามว่าอะไรดี
ถามว่าที่ไหน
sehr oft ยังอยู่ am Anfang ยังอยู่
หืม
ตอนเริ่มต้นเธอคิดถึงอะไรบ่อยๆ
โว โบรัน
Woran ใครตอบคนนั้นเก่งมากมีให้เลือก an wen ถูกไหม
อัน
an wen นี่คือคิดถึงใคร
อือฮึ
ส่วน woran นี่คิดถึงอะไรโอเค woran so ทีนี้ meine Heimat in Thailand ไม่ใช่คนเพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ wen โอเคไม่ใช้ตัวนี้โอเคตัวนี้ weg เพราะตรงนี้มันไม่ใช่คนเราใช้ wo wo ปกติแปลว่าที่ไหนแต่ใน grammar ใน Grammatik ภาษา Deutsch เวลาจะเอาคำว่า อะไรคือจริงๆมันควรจะเป็นคำว่า was
Was
ถูกไหมถ้าคุณ
ถามโวตอบ was เหรอ
ทีนี้ was ไหนทีนี้มันควรจะถามว่าคิดถึงอะไรถูกไหมคิดถึงอะไรถ้าคิดถึงใครมันคือควรจะเป็นตัวนี้ตัว wen โอเค แต่ถ้าถามว่าคิดถึงอะไรจะเป็นคำว่า
อืม
was แต่ว่า ในภาษา Deutsch เขาไม่ใช้คำว่า was มาบวก preposition เขาใช้คำว่า
อ๋อ อือฮึ
ที่ไหนมาบวก preposition งงไหมจังหวะแรกก่อน เขาจะใช้คำว่า
คือเขาไม่ถามว่าเขาจะถามโว
เขาจะไม่เอา
หรือโวฮีหรือโวแฮ
was มากับ คำเชื่อม เขาจะไม่ถามว่า was an หรือ an was เขาจะไม่พูดอย่างนี้ เขาจะใช้คำว่า
อืม
wo มาเชื่อมเลยเชื่อมกับ preposition กลายเป็น wo an ทีนี้ wo an อะสระชนสระอย่างเงี้ยไม่ได้ก็เลยต้องเอาตัว r เพิ่มเข้ามากลายเป็น woran
โวมันโอเค
ต่อไปเราจะเจอ worauf มาจาก wo บวก auf ต่อไปเราจะเจอ worüber มาจาก wo บวก über ต่อไปเราจะเจอ womit อันนี้ไม่ต้องมีตัว r มาเชื่อมเพราะตัว m
โวเฟือโวลูเบอร์
มันจะมีเยอะแยะมากมายเห็นไหมถ้าตัวที่ไม่มีสระชนสระก็ไม่ต้องมีตัว r ตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มเข้ามาโอเค ถ้าเป็น
โวมิ
wozu ซื้อมาเพื่ออะไรของเยอะแยะมากมายเนี่ย wozu อะไรเงี้ยประมาณนี้ นะครับพวกเนี้ย เวลาแปลไม่ได้แปลว่าที่ไหนนะ wo เนี่ยแปลว่าอะไร โซเพราะฉะนั้นคำถามนี้ควรเป็นอะไร wo
Woran denkst
ran ทีนี้ sie groß เบื่อแล้ว คุยกับเพื่อนสนิทไม่เอา sie แล้วประโยคนี้เอา du นะเอา du ได้เป็น woran
เด้ง
Woran
Woran denkst du?
เอาดู
denkst du
Woran denkst du Woran denkst du
เด้งดู
ใครไปพูด เน้นคำว่า ran Woran denkst du
Am Anfang?
Woran denkst du?
Am Anfang Oft oder sehr oft?
อ่า
Sehr oft Anfang am Anfang.
Woran denkst du am Anfang sehr oft? Woran denkst du sehr oft am Anfang ได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้พูดนะครับ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับผู้พูดนะครับ
อ๋อ
ไอตัวนี้ am Anfang คือ T บอกเวลา sehr oft คืออย่างไรมันคือ TK โมโลมันคือโมโอเค
ค่ะ
modal
คือ modal
อือฮึ
ใช่ Good.
ครูคะ sehr oft มันใช่ adverb ไหมคะครูหรือว่าไม่เกี่ยว
Sehr oft มาจากคำตอบคือ wie oft
R V O โอเคค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าถาม wie ปุ๊บมันอยู่ในตระกูลโลหมดเลยไม่ใช่ Entschuldigung ตระกูลโมโหมดอะโหมด
คุณโมโอเคค่ะ
มาจากคำว่า modal โอเค modal so woran denkst du am Anfang sehr oft คำตอบได้ไปแล้ว